ช่อง GM-May18 Channel สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางทีมงานช่องขอนำเสนอ ตลาดท่าฮิมของแก่งช้างหมอบเปิดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ ฮิมของ หมายถึง ริมฝั่งแม่น้ำโขงนั่นเองค่ะ และก่อนที่เราจะมาเดินชมตลาดท่าฮิมของแก่งช้างหมอบไปพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง GM-May88 Channel นะคะ ซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา ทางเทศบาลตำบลเทพวงศา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี นำโดยนายอลงกต แสวงสุข นายกเทศมนตรีเทศบาลเทพวงศา ได้สานฝัน เปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดน้ำริมโขง เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากชุมชนชายแดน หรือ ตลาดท่าฮิมของ ซึ่งโครงการนี้ท่านนายกอลงกตแสวงสุข ได้วางแผนงานมากว่า 10 ปีจึงสำเร็จลงได้ในวันนี้ ซึ่งได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่มีทัศนคติที่กว้างไกล ของท่านนายกอลงกตแสวงสุข
ครับ กราบเรียนท่าน สิทธิชัยโกสุรัตน์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านประธานในพิธีที่เคารพ ในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ตลาดน้ำริมโขง เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากชุมชนชายแดนเทศบาลตำบลเทพวงศา อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี กับผมนายวงกตแสวงสุข นายกเทศมนตรีตำบลเทพวงศา ในนามของผู้จัด โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ตลาดน้ำริมโขง เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากชุมชนชายแดน เทศบาลตำบลเทพวงศา อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีในวันนี้ ทางเทศบาลตำบลเทพวงศาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ ในห้วงภาวะวิกฤตโควิด ที่ต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ภายใต้การขับเคลื่อนของทุกหน่วยงาน กระทรวงทบวงกรม ตั้งแต่ระดับประเทศระดับ จังหวัดและระดับอำเภอ จนถึงระดับท้องถิ่น ซึ่งการพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยว เป็นสิ่งที่มีความคุ้มค่าและอยู่ใกล้ชิดกับท้องถิ่นมากที่สุด ประกอบกับเทศบาลตำบลเทพวงศาเป็นท้องถิ่นที่อยู่ตามแนวชายแดน ของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่ง มีแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำสายสำคัญ ซึ่งเป็นพรมแดน ระหว่างประเทศ ซึ่งฝั่งตรงข้าม ได้แก่เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว ซึ่งริมฝั่งแม่น้ำโขงมีทิวทัศนียภาพ มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของเทศบาลตำบลเทพวงศา สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยยางหมู่ที่ 10 ตำบลเขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี แหล่งท่องเที่ยวณจุดนี้นะครับคือแก่งช้างหมอบ การส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน มีการสะท้อนอัตลักษณ์ศิลปวัฒนธรรม รวมถึง ความเป็นมิตรกับธรรมชาติ การใช้ธรรมชาติควบคู่คู่ขนานในการพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งในการดำเนินการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดน้ำ ริมโขงหรือตลาดท่าฮิมของ เป็นการเสริมสร้างเศรษฐกิจ ฐานรากชุมชนชายแดนอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนภายใต้การท่องเที่ยว โมเดลเศรษฐกิจ BCG อย่างเป็นรูปธรรม เป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ของอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี เป็นการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ อัตลักษณ์พื้นถิ่น ของ อำเภอเขมราฐ ตอบสนองกระแสนิยมการท่องเที่ยวในรูปแบบสะท้อน และอิงกับธรรมชาติ เป็นการสร้างรายได้สร้างความเข้มแข็ง ให้กับเศรษฐกิจฐานราก อย่างแท้จริง โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดน้ำริมโขงเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากชุมชน ชายแดนเทศบาลตำบลเทพวงศาในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทุกหน่วยงานราชการ ทั้งในระดับจังหวัดระดับอำเภอ ภาคเอกชนภาคธุรกิจ โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ ตลาดท่าหิมของแห่งนี้ รวมถึงท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเทพวงศาคณะผู้บริหาร ตลอดจนท่านผู้นำท้องถิ่นท้องที่ที่อยู่ในเขตตำบลเขมราฐ รวมถึงผู้บริหารท้องถิ่น ที่อยู่ในเขตอำเภอเขมราฐและอำเภอใกล้เคียง วันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วผมขอ เรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวให้โอวาทพบปะพี่น้อง และกล่าวเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ตลาดน้ำริมโขง ตลาดท่าหิมของ เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากชุมชนชายแดน เทศบาลตำบลเทพวงศาอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีเรียนเชิญครับ
เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการ อำเภอเขมราฐ แล้วก็พี่น้องประชาชน ท่านนายก แล้วก็คณะกรรมการจัดงานท่านรองนายกนะครับแล้วก็สมาชิกเทศบาล ครับวันนี้นะครับผมก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาส นะครับมาร่วม ในการจัด วิถีชีวิตนะครับ ริมโขง นะครับหรือว่าเราเรียกว่า ริมของนะครับเนาะเศรษฐกิจชุมชนฐานราก ซึ่งก็ วันนี้นะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มากันหลายท่านมากเลย นะครับ ก็ มีอดีตท่านสสนะครับลุงบุดรทองประเสริฐนะครับก็ มากับภรรยาก็มาเป็นกำลังใจ ให้กับทางเทศบาลเรา แล้วก็มีท่านนายอำเภอเขมราฐนะครับพ่อเมืองนะครับเอาท่านนายอำเภอครับช่วยนะครับท่านนายอำเภอนะครับ แล้วก็ มีท่านผู้การ นะครับท่านผู้การ นปขก็แล้วกันนะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะครับแนวปฏิบัติการลุ่มแม่น้ำโขงของท่านผู้การนะครับยศนาวาอากาศเอกพิเศษนะครับ แล้วก็มีท่าน นะครับมีผู้กำกับ จากชนุมานท่านก็มาด้วยนะครับผม นะครับ แล้วก็มี นะครับสจ นะครับสจเขตเขมราฐสองท่านคุณชูศักดิ์กับคุณ นฤชิตนะครับคุณชูศักดิ์ก็เป็นรองประธานสภาด้วยคุณนฤชิตอยู่ไหนครับคุณนฤชิตนะครับนะครับแล้วก็คุณสมัครนะครับสจ สมาชิกสภาจังหวัดนาพานนะครับแล้วก็คุณกิตนะครับสจโพไซ นะครับแล้วก็นายกเบิ้มนะครับนายก เบิ้มนายก เทศบาลเขมราฐนะครับ แล้วก็มีท่าน สาธารณสุขอำเภอ นะครับท่านผอ.โรงเรียนผอ.นะครับน้องเขมราฐพิทยาคมท่านผอ.ท่านเกษตรอำเภอท่านออมสินนะครับใช่ไหมครับท่านผอ.หัวย่างก่อน นะครับท่านกำนันนะครับเนาะ นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาเป็นสักขีพยานให้กับนายกอลงกตเรา มาเป็นกำลังใจ ก็เลยนะครับว่าการที่ท่านนายกอลงกตแล้วก็พร้อมคณะนะครับ เทศบาลเราเนี่ย ได้ดำเนินการวิถีชีวิตนะครับ เศรษฐกิจฐานรากชุมชนเนี่ยนะครับ ก็เรียนนะครับว่า เราต้องการให้ชุมชนเรามีความเข้มแข็ง ซึ่งผมนะครับรู้สึกดีใจกับชาวเขมราฐทุกคน นะครับ ท่านพ่อเมืองนะครับ ท่านผู้การและก็ท่านสจทุกท่านนะครับ ว่าอำเภอเขมราฐนี่เรา มีความปรองดองกันมีความใกล้ชิดกัน เขาที่ นะครับว่าพี่น้องเรามีความ นะครับสนิทสนมกันเหมือนนะครับ ชาวเขมราฐเรานะครับ อย่างที่จัดงานถนนคนเดินที่เขมราฐก็มาร่วมกันจัดงานตลอดนะครับ ผมก็เรียนกับนายกอลงกตนะครับว่า ปีหนึ่งนะครับ ปีนี้ผมก็มอบเงินสนับสนุนให้กับกิจกรรม นะครับ ของ ถนนคนเดินเขมราฐในปีนี้ก็รู้สึกว่าประมาณ 300,000 บาทนะครับถ้าท่านนายกอลงกตนะครับ ได้จัดงานนะครับฐานรากชุมชน นะครับ บ้านห้วยยางเราเนี่ยครับแม่โขงเมืองโขงนี่นะครับเนาะ นะครับ ขอถ้าจะดำเนินการไปได้นะครับ ท่านนายกนะครับ ผมก็พร้อมนะครับที่จะสนับสนุน ในการที่ท่านนายกนะครับ จะมาทำเรื่อง นะครับ ชุมชนเศรษฐกิจฐานรากนะครับ ชายแดน นะครับ ก็ขอฝากนะครับท่านนายอำเภอ นะครับฝากท่านผู้การ นะครับ ฝากหน่วยราชการต่างๆนะครับ ที่มีความร่วมมือกัน และที่สำคัญก็ฝากท่านสจนักการเมืองท้องถิ่นด้วยว่า งบประมาณท่านมีนะท่านต้องมาผลักเรื่องท่องเที่ยว เรื่องท่องเที่ยวอยากให้ดีที่สุดก็คือ ท่องเที่ยวฐานราก ประเทศไทยที่ผ่านมานะครับ มีบอกว่าจะมีนักท่องเที่ยว 40 ล้านคน 50 ล้านคน เศรษฐกิจเข้าประเทศไทยปีหนึ่งนี่นะครับ หลายหลายล้านล้านนะครับ หลายแสนล้าน ได้จากการท่องเที่ยว วันนี้การท่องเที่ยวซบเซาหมดเลย นะครับ เครื่องบินบินไม่ได้เป็นโควิด นี่ก็เกิดปัญหาใหญ่ วันนี้ครับก็เห็น ดีใจ ที่ทางนายก พร้อมด้วย คณะ ฝ่ายบริหารเรานี่ เทศบาลเรานี่ มีความที่อยากให้ชุมชนเราเข้มแข็งเดินหน้าได้ ผมดีใจมากนะครับ วันนี้รู้สึกดีใจที่มีโอกาสนะครับ ได้มาร่วมงาน และทราบมาว่าวันนี้หลายอย่างด้วย 208 ปีเมืองเขมราฐด้วย วันนี้เจ้าเมืองก็อยู่ที่นี่ด้วย นะครับ ก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาร่วมงาน นะครับ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ เพื่อให้เทศบาล นะครับ ตำบลเทพวงศาเรานี่ ได้ สร้างฐานรากเรื่องเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็งขึ้นนะครับ วันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วก็ขอ อนุญาตเปิดงานนะครับ ครับก็ขออนุญาตนะครับมอบเงินสนับสนุนด้วยนะครับท่านนายกนะครับเชิญรับมอบเลยครับจำนวนเงิน 20,000 บาทนะครับผม
เป็นน้ำใจที่ประเสริฐยิ่งนะครับที่ท่านได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีแล้วก็ยังมีน้ำใจมอบให้กับการจัดงานในครั้งนี้เป็นพระคุณอย่างสูงครับและขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานนะครับตอนนี้อยากจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านได้กรุณา ร่วมบันทึกภาพเป็นที่ระลึกด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ท่านนายก เทศมนตรี ตำบลเทพวงศาครับได้มีโอกาส ได้มอบ ของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธีในโอกาสครั้งนี้
ค่ะในขณะนี้นะคะท่านนายกนะคะก็มี ของที่ระลึกนะคะจะมอบให้หน่วยงานราชการนะคะ ค่ะต้องขออภัยนะคะลำดับต่อไปนะคะเป็นการถ่ายรูป รวมนะคะ เรียนเชิญหน่วยงานราชการถ่ายรูปภาพร่วมกันใช่ค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณไปท่านประธานในพิธีด้วยครับ
ท่านผู้ชมคะ เรามาเดินชมตลาดท่าฮิมของ และวิวของแม่น้ำโขงแก่งช้างหมอบไปพร้อมๆกันนะคะ ตลาดน้ำท่าฮิมของช่วงเริ่มแรกจะเปิดทุกวันศุกร์แรกของเดือน ถ้าหากว่าจะมีการเพิ่มวันเปิดทางช่อง GM-May18 Channel จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ ทุกท่านคะ ถนนคนเดินที่อำเภอเขมราฐเปิดทุกวันเสาร์ ทางช่อง GM-May88 Channel ขอเชิญชวนทุกท่าน มาที่ตลาดน้ำท่าฮิมของทุกวันศุกร์แรกของเดือน มาสัมผัสบรรยากาศของแก่งช้างหมอบ ชมพระอาทิตย์ตกดิน ทานอาหารพื้นเมือง กราบพระเจ้าองค์หมื่น และหากท่านใดสายพญานาค ทางช่องเราขอแนะนำถ้ำนาคาหนองบัวแดงซึ่งอยู่ไม่ไกลจากแก่งช้างหมอบ วันศุกร์จบทริป แล้วท่านจะกางเต็นท์พักที่แก่งช้างหมอบก็ได้ เพื่อดื่มด่ำกับธรรมชาติยามค่ำคืน ตื่นเช้าชมพระอาทิตย์ หรือเลือกที่จะไปพักที่ในตัวเมืองอำเภอเขมราฐ ก็มีที่พักหลากหลายสไตล์ให้ท่านเลือก
กับทีมงานครับเหนือ